สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทำงานเป็นวันแรกนะคะ ก็วันนี้เราก็จะ ต้องเริ่มจะหลังจากที่เราล็อกดาวน์มานาน ประมาณคือประมาณสี่เดือนกว่า อันนี้เราก็เริ่มเริ่มที่จะเปิดล็อกดาวน์แต่ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดว่ามีคนติดเชื้อมากเพิ่มขึ้นทาง รัฐบาลเขาก็จะสั่งปิดอีก ซึ่งเราไม่สามารถตอบได้ว่าเราสามารถที่จะเปิดได้ เออสองวันสามวันหนึ่งอาทิตย์หรือหนึ่งเดือน หรือว่าได้เปิดตลอดไปเราไม่สามารถบอกได้เลย อันนี้ก็ มันเป็นความหวังของเรานะคะ ว่าเราอยากจะเปิดตลอดไป เพราะว่าสี่เดือนที่เราหยุดอยู่บ้านเนาะมันก็ เงียบเหงามากเลย เดี๋ยววันนี้เราจะพาเราจะพาไปแนะนำการหยอดรถที่เยอรมันนะคะ การหยอดที่จอดรถ เราเสียค่าจอดรถยังไง คือหนึ่งยูโรประมาณ คือเราเสียสองชั่วโมงหนึ่งยูโรประมาณเอ่อสามสิบห้าบาท อันนี้ถ้าถ้าเกิดว่าเออสองชั่วโมงสองชั่วโมงหนึ่งยูโรประมาณสามสิบห้าบาท ถ้าหนึ่งชั่วโมงก็ประมาณสิบเจ็ดบาทห้าสิบ อันนี้ก็เราจะต้องเจาะเราต้องต้องหยอดทั้งหมดเออ เราต้องหยอดทั้งหมดเออ ตั้งแต่เก้าโมงถึง ถึงสี่โมงเย็น ครั้งแรกเราต้องหยอดเอ่อเก้าโมงก่อน มันจะได้สิบเอ็ดโมงนะคะ แล้วจากสิบเอ็ดโมงเราต้องไปหยอดอีก ก็จะได้บ่ายโมง แล้วจากบ่ายโมงเราก็จะไปได้ไปจากบ่ายโมงไปหยอดเราก็จะได้อีกประมาณบ่ายสามนะคะ แล้วพอบ่ายสามเราก็ไปหยอดอีกห้าสิบเซนเป็นเอ่อ เท่ากับสี่โมงเย็นแล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่ต้องหยอดแล้ว จนฝ่าเราจะเลิกงาน คือหนึ่งวันเราจะเสียประมาณสามออยห้าสิบ นะแล้วก็คูณสามสิบห้ากันเข้าไปแล้วกันนะคะ ว่าเป็นว่าเป็นเงินไทยประมาณเท่าไหร่ อยู่เมืองนอกอะไรก็แพงหมดนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปหยอดรถกันนะคะ เดี๋ยวจะไปดูกันว่าเออหยอดรถที่นี่มันจะเหมือนที่ประเทศไทยไหม อันนี้อยู่ประเทศไทยเราก็ไม่เคยหยอดรถเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ